การพูดถึงชัยชนะของทีมชาติไทยเหนือศรีลังกาด้วยสกอร์ขาดลอย 7-0 กลายเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทำให้แฟนบอลทั่วอาเซียนและเอเชียสนใจอย่างกว้างขวาง ไม่ใช่เพียงเพราะผลการแข่งขันที่ขาดลอยเกินกว่าที่ใครหลายคนคาดการณ์แต่ยังเป็นเพราะสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนภายใต้การคุมทีมของฮัดสันผู้จัดการทีมชาติไทยที่นำความดุดันและจังหวะเกมรุกแบบบีบพื้นที่ตลอด 90 นาทีเข้ามาเป็นเอกลักษณ์จนทำให้คู่แข่งอย่างศรีลังกาต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาถึงความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจน แม้ยังไม่ทันเข้าสู่สนามต่อยกันอย่างแท้จริงก็เริ่มมีคำพูดจากฝั่งศรีลังกาที่สะท้อนความรู้สึกหลากหลายทั้งความกังวลความยอมรับในศักยภาพของไทยและความตั้งใจที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกบดขยี้เหมือนผลการแข่งขันนัดก่อนที่ทั้งสองชาติพบกัน เรื่องราวทั้งหมดเริ่มจากสถิติที่คนไทยจำนวนมากพูดถึงอย่างสนุกปาก นั่นคือการที่ทีมชาติไทยสามารถถล่มศรีลังกาไป 7-0 ในเกมก่อนหน้านี้ ซึ่งผลดังกล่าวถูกหยิบยกมาเป็นภาพจำของทั้งสองทีม จนกลายเป็นแรงกดดันให้ศรีลังกาในระดับหนึ่งโดยเฉพาะเมื่อสื่อกีฬาต่างประเทศหลายสำนักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทีมชาติไทยในยุคฮัดสันนั้นไม่ได้มีดีแค่ความแม่นยำในการจบสกอร์ แต่ยังมีความเร็วในการเข้าทำการเคลื่อนที่แบบซ้อนจังหวะไปจนถึงการเล่นเป็นทีมที่แน่นแฟ้นมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว ความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงเพราะโครงสร้างทีมที่อ่อนกว่าเท่านั้น แต่เป็นเพราะระบบการเล่นที่ไทยเซตขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่นาทีแรกจนสิ้นเสียงนกหวีดยาว ในช่วงก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นนักเตะและสตาฟของศรีลังกาหลายคนออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกต่อทีมชาติไทย และเป็นคำพูดที่ทำให้แฟนบอลไทยจำนวนมากรู้สึกเซอร์ไพรส์ เพราะแม้จะเป็นประโยคที่มีความนอบน้อมและให้เกียรติ แต่ก็แฝงด้วยความเข้าใจในความต่างชั้นที่แทบจะปฏิเสธไม่ได้ศรีลังกามองไทยว่าเป็นทีมที่มีพัฒนาการสูงที่สุดทีมหนึ่งในภูมิภาคทั้งในด้านวินัยรูปแบบการเข้าทำเกมรุกที่ไม่ผ่อนแรงและศักยภาพส่วนบุคคลที่สูงขึ้นเรื่อยๆจากการที่นักเตะหลายคนได้ไปเล่นต่างประเทศจนได้ประสบการณ์มากขึ้น พวกเขายอมรับว่าการเจอไทยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และผล 7-0 ที่เคยเกิดขึ้นนั้นไม่ต่างจากสัญญาณเตือนให้พวกเขาต้องเตรียมทีมอย่างหนักในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นแท็กติกการยืนตำแหน่งหรือการรับมือกับความเร็วของแนวรุกไทยที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดในยุคปัจจุบัน ในมุมมองของแฟนบอลไทยหลายคนยังเชื่อว่านัดที่ไทยถล่มศรีลังกา 7-0 นั้นไม่ได้สะท้อนทุกอย่างที่ทีมชาติไทยเป็น แต่กลับกลายเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของความสามารถที่แท้จริง เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางทุกจังหวะลงล็อกและเกมรุกสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ฮัดสันได้นำสไตล์ฟุตบอลที่เน้นการเล่นในเชิงรุกมาต่อยอดให้เข้ากับลักษณะเฉพาะของผู้เล่นไทย เช่นความคล่องตัวความเร็วความแม่นยำในการจ่ายบอลระยะสั้น และจังหวะการเคลื่อนตัวที่มีไหวพริบ ซึ่งทำให้รูปแบบการเล่นของไทยในตอนนี้มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเกมจากแดนกลางด้วยความกดดันสูง การทำเกมริมเส้นเพื่อฉีกแนวรับ หรือการใช้กองหน้าที่ขยับหาพื้นที่ได้ดีเพื่อดึงกองหลังออกจากตำแหน่ง ทุกอย่างถูกร้อยเรียงกันอย่างเป็นระบบจนคู่แข่งยากที่จะตามทัน เมื่อมองลึกลงไปในรายละเอียดของสไตล์ฮัดสัน จะพบว่าความดุดันเป็นเพียงหนึ่งในองค์ประกอบเท่านั้น สิ่งที่ทำให้ทีมไทยในยุคนี้น่ากลัวกว่ายุคก่อนๆคือความสม่ำเสมอของจังหวะการบีบพื้นที่ การเพรสซิ่งตั้งแต่แดนบนการไม่ปล่อยให้คู่แข่งมีเวลาเซตบอล และการปรับจังหวะเกมรุกที่ไม่ซ้ำรูปแบบ จนทำให้แนวรับของคู่แข่งต้องคอยเดาอยู่ตลอดว่าบอลจะถูกพาไปทางไหน การเล่นแบบนี้ทำให้ศรีลังกาต้องออกมาให้สัมภาษณ์ว่า หากพวกเขาต้องการมีโอกาสยื้อเกมให้อยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันได้อย่างสูสี พวกเขาต้องรับมือกับการเพรสซิ่งของไทยให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากกว่าการประกบตัวหรือการตั้งรับลึกเสียอีก เพราะจุดแข็งของไทยไม่ใช่แค่การยิงประตู แต่คือการทำให้เกมดำเนินไปในแบบที่คู่แข่งไม่สามารถจับจังหวะได้เลย ในหลายคำสัมภาษณ์นักเตะศรีลังกายังกล่าวถึงความโดดเด่นของผู้เล่นไทยว่ามีความเร็วและความว่องไวเกินกว่าที่พวกเขาคาดคิด บางคนบอกตรงๆว่าไทยในยุคนี้ไม่ใช่ทีมที่สามารถรับมือด้วยแท็กติกแบบเดิมๆได้อีกต่อไปเพราะรูปแบบการเล่นที่ฮัดสันนำมาใช้คือการผลักดันเกมรุกอย่างต่อเนื่อง ราวกับว่าทีมจะไม่ลดความเร็วลงแม้เพียงเสี้ยววินาที นักเตะหลายคนยอมรับว่าพวกเขาต้องใช้พละกำลังมากขึ้นเป็นเท่าตัวในการไล่บอล เพราะตราบใดที่ไทยยังครอบครองบอลและเดินเกมได้อย่างที่ต้องการ พวกเขาก็แทบไม่มีโอกาสสวนกลับเลย ด้วยความกดดันนั่นเองทำให้ฝั่งศรีลังกาต้องยอมรับว่าเกมกับไทยเป็นหนึ่งในเกมที่พวกเขาต้องเตรียมตัวหนักที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมา การฝึกซ้อมของพวกเขาเน้นไปที่ความฟิต การยืนระยะการประกบตัวอย่างเข้มงวด และการไม่เปิดพื้นที่ให้ไทยเข้าทำแบบง่ายๆ พวกเขาเข้าใจดีว่าหากปล่อยให้ไทยครองเกมตั้งแต่ต้น โอกาสที่จะเสียประตูแบบรวดเร็วเหมือนนัดที่ผ่านมาอาจเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่แม้จะเตรียมตัวอย่างหนักก็ตาม ความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือศักยภาพของทั้งสองทีมยังต่างกันอยู่มาก ทั้งในเรื่องของคุณภาพนักเตะสภาพแวดล้อมฟุตบอลระบบการพัฒนาเยาวชนรวมถึงโครงสร้างฟุตบอลอาชีพที่ประเทศไทยสร้างขึ้นมานานจนกลายเป็นความได้เปรียบในระดับภูมิภาค อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจคือศรีลังกาไม่ได้มีท่าทีถอดใจหรือยอมแพ้ก่อนเกมจะเริ่ม แต่พวกเขาพยายามใช้ถ้อยคำที่สะท้อนความมุ่งมั่นว่า แม้ไทยจะเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่ง แต่พวกเขาก็พร้อมสู้เต็มที่และต้องการพิสูจน์ว่าพวกเขามีศักยภาพมากพอที่จะสร้างปัญหาให้กับทีมไทยอย่างน้อยก็ในบางช่วงของเกม คำพูดนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของนักกีฬา แม้จะรู้ว่าตนเองเป็นรองแต่ก็ไม่ยอมลดความตั้งใจลงเพื่อรักษาเกียรติของทีมชาติและแฟนบอลของตนเอง เมื่อมองจากมุมมองแฟนบอลไทยกระแสตอบรับก่อนเกมมีทั้งความมั่นใจ ความตื่นเต้นและความอยากเห็นพัฒนาการของทีมที่อยู่ภายใต้การนำของฮัดสัน หลายคนคาดหวังว่าจะได้เห็นเกมรุกที่เป็นระบบมากขึ้น การประสานงานที่ไหลลื่นและความเฉียบคมในการจบสกอร์เหมือนในนัดที่ไทยยิงศรีลังกา 7-0 ซึ่งไม่ใช่แค่เพราะผลสกอร์ที่สวยงามเท่านั้น แต่เป็นเพราะรูปแบบการเล่นที่น่าประทับใจและมีเอกลักษณ์ชัดเจนกว่ายุคก่อน ทำให้หลายคนรู้สึกว่าไทยกำลังก้าวเข้าสู่จุดที่สามารถแข่งขันกับทีมระดับสูงกว่าในทวีปได้มากขึ้นเรื่อยๆ บางช่วงมีการพูดถึงจิตวิทยาก่อนเกม ว่าการที่ศรีลังกาเอ่ยปากยอมรับความแข็งแกร่งของไทยอย่างเปิดเผย อาจทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมที่ไทยยิ่งมีความมั่นใจสูงขึ้นไปอีก แต่ในอีกมุมหนึ่งก็อาจเป็นกลยุทธ์ทางวาจาของศรีลังกาเพื่อดึงความกดดันออกจากตัวเองและโยนไปฝั่งไทยแทน เพราะการที่ทีมหนึ่งถูกมองว่าเหนือกว่าอย่างชัดเจนอาจทำให้เกิดแรงกดดันในตัวนักเตะไทยเองเช่นกัน ฮัดสันเข้าใจดีถึงมุมมองนี้และได้ปรับวิธีการพูดในห้องแถลงข่าวอย่างระมัดระวัง โดยไม่ให้ลูกทีมหลุดโฟกัสหรือคิดว่าศรีลังกาจะเล่นง่ายเหมือนเดิม เขาเน้นย้ำให้ลูกทีมเล่นด้วยความมุ่งมั่น เคารพคู่แข่งและไม่ประมาทเพราะในฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้หากความตั้งใจลดลงแม้เพียงเสี้ยววินาที ในช่วงที่ฟุตบอลไทยกำลังได้รับความสนใจจากแฟนบอลทั่วเอเชีย ความสำเร็จของฮัดสันเริ่มถูกจับตาอย่างมากกว่าเป็นเพียงกระแสชั่วคราวหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในระยะยาว ซึ่งเกมกับศรีลังกาแม้จะเป็นเกมที่หลายคนคิดว่าไทยเหนือกว่า แต่ก็เป็นหนึ่งในจุดสำคัญที่ทำให้แฟนบอลเห็นว่าทีมไทยมีความสม่ำเสมอมากแค่ไหน เพราะทีมที่ดีจริงต้องโชว์คุณภาพได้ทุกครั้ง ไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่หรือทีมเล็ก การทำได้ดีในเกมที่คาดว่าจะชนะก็เป็นสิ่งพิสูจน์ว่าทีมมีวินัยและความมุ่งมั่นมากเพียงใด การวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญหลายรายบอกว่า ความสำเร็จของไทยในยุคนี้เกิดจากหลายปัจจัย ทั้งการมีนักเตะคุณภาพมากขึ้นการสนับสนุนจากสโมสรการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนไปจนถึงความกล้าและแนวคิดของฮัดสันที่มองฟุตบอลในมุมที่ต่างออกไป เขาไม่ต้องการแค่ชัยชนะแต่ต้องการการเล่นที่มีรูปแบบสวยงาม มีพลังและเป็นระบบจนทำให้คู่แข่งรู้สึกกดดันตั้งแต่นาทีแรก ฮัดสันให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่าฟุตบอลสมัยใหม่ต้องอาศัยความเร็ว ความแม่นยำและการเล่นเป็นทีมมากกว่าความสามารถส่วนบุคคล ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาพยายามปลูกฝังให้กับนักเตะไทยทุกคน หลังจากที่ผลสกอร์ 7-0 กลายเป็นภาพจำของแฟนบอลทั่วอาเซียน ฮัดสันรู้ดีว่าความคาดหวังจะสูงขึ้นเป็นทวีคูณ ซึ่งไม่น่าแปลกใจที่เขาพยายามทำให้ทีมไทยเล่นด้วยมาตรฐานที่คงเส้นคงวา ไม่ใช่เพียงวูบวาบในบางเกมความจริงแล้วเกมที่ถล่มศรีลังกาเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของฟุตบอลไทย ที่ไม่ได้อาศัยแค่พรสวรรค์ของนักเตะบางคน แต่เป็นผลงานจากระบบทีมที่ทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนทำให้คู่แข่งยากจะต้านทาน ในแง่ของศรีลังกาพวกเขายอมรับว่าสกอร์ 7-0 ที่เคยเกิดขึ้นเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่ทำให้พวกเขาต้องพัฒนาทีมใหม่เกือบทั้งระบบ แม้จะยังไม่สามารถยกระดับได้ทันที แต่ความพยายามเปลี่ยนแปลงก็เป็นสัญญาณที่ดีให้แฟนบอลของพวกเขาเห็นว่าทีมกำลังเดินไปในทิศทางใหม่ศรีลังกาย้ำว่าพวกเขามาเพื่อสู้ ไม่ใช่มาเพื่อยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกม และคำพูดเหล่านั้นทำให้เกมนี้มีความหมายมากกว่าสกอร์หรือผลการแข่งขัน แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีความมุ่งมั่นและความพยายามหลุดพ้นจากภาพจำเดิมๆ ด้านแฟนบอลไทยเมื่อได้ยินคำพูดของศรีลังกาหลายคนรู้สึกภูมิใจที่ทีมชาติไทยได้รับการยอมรับในฐานะทีมที่มีความน่ากลัวในระดับเอเชียตอนใต้และเอเชียกลาง หลายคนมองว่านี่คือผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาฟุตบอลที่ใช้เวลาเป็น10 ปี จนกว่าจะมาถึงวันนี้ที่คู่แข่งมองไทยด้วยสายตาแห่งความระมัดระวัง ไม่ใช่เพียงคู่แข่งระดับเดียวกัน แต่รวมไปถึงหลายทีมที่เคยคิดว่าไทยเป็นทีมที่ไม่มีพิษสงเท่าไหร่ในอดีต ในที่สุดแล้วเกมนี้ไม่ว่าจะออกมาด้วยผลสกอร์แบบไหนก็ตาม ความจริงที่ชัดเจนคือไทยในยุคฮัดสันได้สร้างตัวเองให้เป็นทีมที่คู่แข่งต้องให้ความเคารพ ไม่ใช่เพราะชื่อเสียงในอดีตแต่เพราะผลงานในปัจจุบันที่จับต้องได้ และการเล่นที่มีระบบชัดเจนจนทำให้ไทยกลายเป็นทีมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวศรีลังกาเองก็เข้าใจดีว่าการจะรับมือกับไทยในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความตั้งใจของพวกเขาที่จะลบภาพจำเดิมๆก็เป็นเรื่องที่น่ายกย่องไม่แพ้กัน ท้ายที่สุดชัยชนะ 7-0 ไม่ใช่เพียงตัวเลขในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง ความมั่นใจและการเดินหน้าไปข้างหน้าของทีมชาติไทย เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสไตล์การเล่นที่ดุดันของฮัสสันไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสนาม และทำให้คู่แข่งต้องยอมรับอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงศรีลังกาพูดอย่างเปิดใจว่าพวกเขาเคารพความแข็งแกร่งของไทย และพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเผชิญ แม้จะรู้ว่างานนี้ยากแต่พวกเขาก็พร้อมสู้เพื่อศักดิ์ศรีของประเทศตนเอง ขณะที่แฟนบอลไทยเฝ้ารออย่างตื่นเต้นว่าสิ่งที่ฮัดสันสร้างขึ้นจะเติบโตไปอีกระดับได้หรือไม่ และประเทศไทยจะก้าวขึ้นไปสู่จุดที่สูงขึ้นบนเวทีเอเชียได้ในอนาคตหรือไม่ ทั้งหมดนี้ทำให้เกมระหว่างไทยกับศรีลังกากลายเป็นมากกว่าเกมฟุตบอลธรรมดา แต่เป็นบทสำคัญของช่วงเวลาที่กำลังหล่อหลอมความเปลี่ยนแปลงของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง